นะฮะ
ค่ะ
กลัวอย่างเดียวเมื่อกี้เก็บขยะเพลินๆมานั่งนึกอีกทีกลัวแม่บ้านงอน
กลัวอะไร เออแน่นอนเนี่ย
ไปแย่ง ของเขาดิ
งอนแล้วเนี่ยไม่คุยกับคุณเทพกิจละ
จริงเหรอ
ใช่
ก็แบ่งให้นิดนึงไม่เห็นเป็นไรเลย
นะ อ่ะมาพามาดูไอทีดีกว่าคุณนี่นะคะไอทีในวันนี้เป็นคิวของนายต๊อบ
<laughs> ครับ
วุฒินันท์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายแบรนด์เนี่ยจากเดิมที่อาจจะเล่นตลาดเพียงแค่คอมพิวเตอร์เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มที่จะมาทำโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตบ้างแล้วนะ
ก็คือ Acer เนี่ยที่เด่นๆของเขาเลยก็คือสมาร์ทโฟนมีอยู่รุ่นหนึ่งที่ใช้ชิปประมวลผลอันเดียวกับที่ใช้ในคอมพิวเตอร์
ค่ะ โอ้
น่าสนใจไหม
ใช้ควบคู่กันได้เลยเหรอ
คือไม่ใช่คือเขาใช้ชิปประมวลผลตัวเดียวกันคือเพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรประสิทธิภาพของสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
พูดง่ายๆว่ามันก็เกือบจะเทียบเท่า PC ที่เราใช้ปัจจุบันแล้วแหละ
ขนาดนั้นเลยนะคะเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะติดตามได้ในช่วง
นะฮะนะ ครับ
IT Refresh ค่ะ
เชิญครับ
นี่ไม่ใช่แท็บเล็ตแต่นี่คือวิวัฒนาการของ Intel Phone ล่าสุดอยู่บนเครื่องสมาร์ทโฟนของ Acer แล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้จะเห็นได้ว่ารูปร่างอาจจะดูหน้าตาที่สวยสดงดงามนะครับ ดูเหมาะกับเทรนด์ในปีนี้ตอบรับ 3G เห็นไหมครับ ด้านหลังนี้ครับ Intel Inside ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของ CPU x86 ครั้งแรกของโลกเลยก็ว่าได้ แต่รายละเอียดนี้ผมไม่รู้เลยจะทำยังไงดี และจะมีอะไรดีกับเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้ต้องไปพูดคุยกับคุณแซมมอนครับ คุณแซมมอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เลยโอ้โหที่อยู่บนมือผมนี่คือ
ครับผม ครับ
หน้าตาของเจ้า Acer Smartphone Liquid C1 นี่คือชื่อรุ่นของเขาใช่ไหมครับ
Liquid C1 ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้มันทำงานยังไงและสเปคเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ คอนเซปต์ของเราก็คือ 3F ครับ
ครับ
F แรกก็คือเขาเป็น Intel ตัว Architecture ที่เป็น x86 นะครับที่จริงๆแล้วมันคือประสิทธิภาพที่อยู่บนโน้ตบุ๊ก PC วันนี้นะครับที่รันโปรแกรม 3D รันเกม
โอ้
hardcore ต่างๆแต่วันนี้มันได้ถูกย่อส่วนลงมาอยู่ในสมาร์ทโฟนละนะครับซึ่งการันตีเรื่องของ
ครับ
performance นะครับไวแน่ๆนะครับ อันนี้คือเรื่องของ first นะครับ first ตัว F ที่ 2 ก็คือ fast fast ก็คือเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วที่เราสัมผัสได้นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรันแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็คือเร็วกว่านะครับ
ปกติเราเข้าแอปพลิเคชันต้องรอนิดนึงใช่ไหมครับ แต่นี่คือแบบพอกดปุ๊บนี่คือมาถ้าอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วย ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วก็คือมาปั๊บเลย
ใช่ ใช่
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวดาวน์โหลดเว็บเพจเนี่ยนะครับเร็วหายห่วงเลยนะครับ Facebook ไวไวได้ใจ
อย่างนี้อีกหน่อยคือเรายังไม่ทันกดมันจะเร็วมันจะขึ้นมาเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ก็อาจจะด้วยได้ด้วยเสียงนะครับ
อ๋อครับ
<laughs> ครับผมในส่วนของ F ที่3เนี่ยก็คือ Freedom นะครับ เนื่องจากว่าเขาจะรองรับ Quad Band นะครับ ก็คือว่าสามารถใช้งานได้ 3G ทุกค่ายโอเปอเรเตอร์นะครับ
ครับ
แล้วก็ความไววิ่ง ดาวน์โหลดอัปโหลดได้ถึง 21 เมกะบิต per second ด้วยครับผม
นี่คือรองรับมือถือตั้งแต่ 3G 900 เมกะเฮิรตซ์ 850 2,100 เมกะเฮิรตซ์นั่นก็หมายความว่า
850 ครับ ครับ
3G บ้านเราที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ก็แน่นอนว่าเจ้าแท็บเล็ตเอ้ยขออภัยเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เลข I 110ก็ได้ครับ
เจ้า i110
ครับ ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากความพิเศษของ 3F ที่ผมบอกมาละ
ครับ
ก็คือว่าเขาสามารถที่จะ มีจอใหญ่นะครับ อย่างหน้าจอเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็น 4.3 นะครับ เป็น IPS ด้วยเป็น QHD นะครับก็ตัว
ครับ
ความชัดเนี่ยจะเห็นว่าเรามองจากด้านข้างเขาก็ชัด
ก็ชัดนี่นะ
ครับผมใช่ครับ แล้วก็นะครับกล้องครับกล้องเนี่ยเราจะมีทั้งกล้องหน้านะครับไว้ทำ video conference นะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับ
อ๋อ
กล้องหลังเนี่ย8 ล้าน
ละเอียดเท่าไหร่ 8 ล้าน
ใช่ครับ8ล้านนะครับซึ่งถ่ายรูปเนี่ยนะครับถ่ายวิดีโอสบายมากนะครับ
มีแฟลชด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับมีแฟลชด้วย แล้วก็ลำโพงนะครับระบบเสียงจะเป็นตัว
ลำโพง
DTS Sound ด้วย
โอ้โหนี่คือเสียงมาเป็น surround รอบ
ใช่
DTS เลยรองรับระดับวิดีโอ
ครับ ครับ
DTS เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกทำไม Acer ถึงได้มาลุยเจ้าตลาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ครับต้องบอกว่า Acer เราตัวนี้นะครับเป็นความเชี่ยวชาญของเราแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับเราลงมาสนามในส่วนของสมาร์ทโฟนต้องบอกว่า ตัวจริงๆแล้วเราทำสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับต้องถามว่ามันมี CPU ไหมมันมีOS ไหมแล้วก็มีแอปพลิเคชันไหม
ครับ อืม
ซึ่งมันก็คือคอมพิวเตอร์ดีๆนี่เองใช่ไหมครับแล้วก็เป็นไซส์เล็กที่สุดในมือเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เอง
นี่ใช่ใช่ โอ้โห
Acer เองเนี่ยเราก็เลยลงมาทำตลาดตัวนี้เพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยให้ได้ครบทุกไซส์ที่มีนะครับเล็กสุดสมาร์ทโฟนเป็นแท็บเล็ต Android เป็นแท็บเล็ต Windows เป็นโน้ตบุ๊กหน้าจอสัมผัส
ครับ
Windows 8 นะครับตรงนี้เราก็จะมี ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ที่จะรองรับครับผม
สุดท้ายครับคุณผู้ชมดูมาก็อยากรู้ราคาแล้วนะครับว่าตอนนี้เราลงราคากันไว้ตอนนี้เปิดตัวอยู่ที่เท่าไหร่แล้วสามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับก็เปิดตัวครั้งแรกนะครับที่งาน Mobile Expo นะครับวันที่ 7-10 เดือนกุมภานะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของได้นะครับกับ 200 เครื่องแรกเท่านั้นนะครับในงานนี้นะครับเราจะไม่มีจำหน่ายนอกงานเลยสำหรับตัวสินค้าล็อตแรกนะครับแล้วก็ความพิเศษกว่านั้นก็คือเราจะมีตัว
ครับ
power bank ให้นะครับแล้วก็เราก็จะมี Bunny Man นะครับ
ครับ
กับราคาเพียง 9,990 บาท
ฮะ
ครับผม
ผมก็เลยจะบอกว่าผมปากผมจะขึ้นว่าหมื่นแต่ไม่ถึง
ไม่ถึงครับไม่ถึง
เห็นราคาแล้วอาจจะดูไม่ธรรมดาเลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 9,990 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นวิวัฒนาการแล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อที่จะไปรองรับของเทคโนโลยี
90 ครับผม
3G ในเมืองไทยดีๆแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณแซลมอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดไปเลยครับ
Sign.
อยากได้อะอยากได้
อยากได้เหรอ
อืม
ใช้เครื่องเดิมไปก่อนประหยัด
โอ้โห
ใช้นานๆเลยจนกว่ามันจะพังไปเลย
มันก็อยากได้คือมันมีหลายรุ่นที่ตอนนี้มองอยู่เหมือนกันนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันอ่ะ
เหรอคะอ้าวแล้ว iPhone ไม่เอาเหรอ
อืม ก็
มา
<laughs> อยากได้
เดี๋ยวมาใช้หลายๆเครื่องนะ
รู้ละเดี๋ยวตั้งปณิธานแล้วตั้งแต่วันนี้จะเก็บขยะไปแลกมือถือ
อะไรคะ เก็บขยะไปขาย งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามว่าเมื่อไหร่คุณเทพกิจจะเก็บได้แล้วก็แลกมาเป็นโทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะคะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ